ครับ อยากมาสัมภาษณ์ตอนนี้มาที่มาส่งโสมแดงนะครับนะฮะคนที่เคยใช้นะฮะโสมแดงที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้านม่วงลาด นะฮะ
อำเภอจังหาร
ก็ อำเภอจังหาร วันนี้นี่เรามาเอาโสมแดงมาส่งให้จะเห็นว่า เพราะว่าโสมแดงกับใช้กับนาข้าวเดี๋ยวต้องถามเจ้าของนา ว่าอันนี้พี่แดงครับชื่อพี่แดงเนาะเดี๋ยวพี่แดงอยากรู้หน่อยว่าใช้กับนาข้าวแล้วมันเป็นยังไงถึงมีคนสั่งเพิ่มเติมอีก
มัน ใช้กับนาข้าวแล้วมันดีค่ะเพื่อนเขาไปเห็น <coughs> เพื่อนเขาไปเห็นแล้วว่า ข้าวพี่อ่ะมันไม่ตาย ค่ะมันไม่มีโรคแล้วต้นมันสดใสเม็ดข้าวเหลืองแบบเหมือนออกสีทองเลยแล้วเวลาเราสีเป็นเม็ดออกมามันจะเหมือนตัวหนอนน่ะตัวใหญ่ๆแล้วตัวเม็ดข้าวมันอวบเต็มขาวแล้วหุงกินมันหอมแค่นั้นแหละค่ะตอนนี้เพื่อนเขาไปเห็นเราไม่ได้โฆษณาอะไรเลยเพื่อนเขาไปเห็นข้าวในนาเราเขาก็เลยเดินมาถามว่านาเนี่ยทำยังไงข้าวทำไมถึงแปลกแนวคนอื่นเขาว่าทำไมมันเม็ดสวยและใหญ่โตขนาดนี้เราบอกว่าก็ฉันใช้โสมแดงไงตอนที่ฉันใช้นะฉันชวนใครก็ไม่มีใครสนใจตอนนี้เขาเลยบอกว่าอ๋อฉันเห็นนาข้าวเธอแล้วฉันชอบสั่งให้ฉันด้วยแค่นี้แหละ
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
ก็คือเราแนะนำ
คือเขาเห็นผลผลิตว่าตอนแรกอ่ะเราไปใช้ก่อนไงคะเราเห็นว่ามันดีเราก็ใช้จริงๆแล้วพี่แดงก็ใช้มาเป็นปี2 ปีแล้วแหละแต่พอปีนี้อ่ะมันแตกต่างกับเพื่อนเยอะคือปีนี้อ่ะ น้ำมันน้อยพอพี่ฉีดโสมตัวนี้ไปอ่ะมันจะเป็นการมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด
อ๋อสม
มันทำให้ข้าวเราอ่ะไม่แห้งตายเหมือนคนอื่นเขา
ครับ สองตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อะมิโนกับโสมพี่จะคู่กันไปแล้วพี่ทำตัวอย่างแบบที่เขาเขียนบอกเลย ฉีดได้ประมาณ2-3 ครั้ง
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าอยากให้ถูกต้องจริงๆอ่ะเอาแช่ลงในเม็ดข้าวก่อนแล้วก็ไปหว่านลงนา
อ๋อก็คือแช่ข้าวก่อน
ตอนที่เราเอาข้าวลงแช่เราจะงอกข้าวเนี่ยเราแช่น้ำลงไปในอ่างใหญ่ๆเนี่ยเราโยนกระสอบข้าวลงไปเราหยดตัวนี้ลงไปเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วข้าวเราก็จะงอกออกมาเป็นหน่อก่อนใครแล้วเราก็ไปหว่านลงนาเสร็จ ข้าวได้ประมาณต้นแข็งได้ประมาณ2 ใบก็ไปฉีดฮอร์โมน
แล้วใช้ยังไงฉีดยังไงผสมยังไงพี่แดง
พี่ก็เขาก็ผสมทั้งเขาก็ผสม ตัว
อ่ะไอ้นี่อะมิโนที่เป็นซอง
อะมิโนกับโสมนี่แหละค่ะ
ที่โซมที่เป็นขวด
ตามส่วนที่อยู่ในนั้นแหละค่ะตามส่วนเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นคนฉีดเองพี่จ้างคนฉีด
อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็จะทำตามสูตรนี้ค่ะละนาพี่12 ไร่มันก็ใช้ชุดนี้พอดีเลยค่ะ
ใช้กี่ขวด12 ไร่
12 ไร่เนี่ยก็ใช้ชุดนี้พอดีเลยครั้งแรกอะค่ะ
อ๋อก็คือโสมแดงที่เป็นขวดน้ำนี่
ครั้งที่เรา ใช่คือปี
ขวดหนึ่งแล้วก็ที่เป็นผงนี่เป็นซองหนึ่ง
ใช่ค่ะเราก็ใช้ควบคู่กันไป มันก็จะมีส่วนผสมว่าน้ำกี่ลิตรกี่ลิตรกี่ลิตรต่อกับอยู่ในนี้หมดแหละค่ะ
ครับ อ๋อมันจะอยู่ข้างข้างขวดมันบอกไว้ใช่ไหม
เขาจะมีวิธีบอก ใช่เขาทำตามสูตรเขาแล้วผลผลิตที่ออกมาเม็ดข้าวมันก็จะต้นข้าวมันจะสดใสหนอนเหมือนอะไรมันก็จะไม่มายุ่งเลย
อ่า
แล้วพอดีเม็ดข้าวมันออกมาน่ะ คนอื่นมันจะขาวๆหมอกๆใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของพี่แดงมันเหลืองเป็นทองเลย
อ๋อ
แล้วไปดูเม็ดข้าวมันจะใส ตอนนี้พอเวลาพี่จะรู้ตอนที่พี่เอาเม็ดผลผลิตมันไปขาย เอาไปขายปุ๊บเนี่ย พอไปขายเนี่ยพ่อค้าเนี่ยเขาจะกั่นเม็ดออกมาดูเลย ของเราได้ราคาดีกว่าเพื่อนแล้วก็อันดับหนึ่งเขาบอกข้าวสวย เป็นเม็ดโตแล้วตอนนี้พี่ไปสีข้าวเป็นข้าวสารออกมากิน คนอื่นเขาก็มาขอไปหุงไปอะไรก็แบ่งเขาไปเขาบอกว่าทำไปทำนาไงข้าวไม่สวยจัง เราบอกว่าก็เราใช้อะมิโนนี่แหละตอนนี้เพื่อนบ้านเห็นไม่ได้บอกโฆษณาเลยก็มาสั่งกันนะคะ ก็แค่นั้นเองแล้วพี่แดงเอาไปขายเนี่ย
อ๋อ ครับ
พี่แดงก็ ไปขายให้เพื่อน
อ๋อขายไปครับโอเคครับขอบคุณมากครับข้อมูลดีๆนะพี่แดงนะ
ขายให้เพื่อน อ่ะเดี๋ยวนาปลังนี่จะลงอีกนะ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ก็โอเค